สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทองฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ สิบสอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านปาร์คเดอแพลงต้อนรับการมาเยือนของทีมแชมป์เก่าลีล ในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเวลาตีสอง เจ้าบ้านปารีสจ่าฝูงลีกเอิงแข่ง สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบแปด คะแนนนำอันดับสองอย่างลองอยู่ถึง เจ็ด คะแนน โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับมาร์เซยมา ศูนย์ศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่เหลือ สิบ คนจากการโดนใบแดงของฮากิมี่ในช่วงท้ายเกม ขณะที่ลีลแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วยังคงฟอร์มไม่ดีรั้งอันดับ สิบ ตามหลังปารีสอยู่ถึง สิบสาม คะแนน แข่งมาแค่ สิบเอ็ด นัดแต่แพ้ไปแล้วถึง สี่ เกม มากกว่าฤดูกาลที่แล้วที่ทั้งฤดูกาลลีลแพ้ไปแค่ สาม นัดเท่านั้น ล่าสุดมีเพียงแต้มเดียวจาก สอง เกมลีกหลังสุด หลังจากแพ้แกลกมงฟุต ศูนย์หนึ่ง และเพิ่งเปิดบ้านเสมอแบลดมา หนึ่งหนึ่ง เมื่อเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สถิติการเจอกัน ปารีสมีสถิติที่ดีในการเจอกับลีล จากการเจอกันทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด ปารีสเป็นฝ่ายเอาชนะได้ ยี่สิบสาม ครั้ง ฝั่งลีลเก็บชัยชนะได้ สิบสอง นัด และเสมอไป สิบสี่ นัด โดยการพบกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีม ลีลเอาชนะปารีสได้ หนึ่งศูนย์ ในเกมซูเปอร์คัพเมื่อต้นฤดูกาล ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ปารีสชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ลีลชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง สภาพความพร้อมของทีม ฝั่งเจ้าบ้านปารีส โปเชติโน่จะไม่สามารถใช้งานแบ็คขวาฮาคิมี่ที่ถูกไล่ออกในช่วงท้ายเกมกับมาร์เซย ทำให้ติดโทษแบนในเกมนี้ และมาโก้ไวรัติที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมเดียวกันต้องพักราวๆหนึ่งเดือน โดยน่าจะใช้จอร์จินิโอไวนันดุม อดีตกองกลางลิเวอร์พูลยืนเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแทน นอกจากนี้จะยังไม่มีเซร์คิโอ ริโก้ เซร์คิโอ รามอส และเลียนโดร ปาเรเดส ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนต้องพักต่อ ในแนวรุก สองสตาร์ตัวเก่งอย่างเมสซี่และเนย์มาร์พร้อมลงสนามทั้งคู่ ส่วนกิลิยัน เอ็มบัปเป้มีข่าวว่ามีอาการติดเชื้อที่หู ยังต้องทำการประเมินภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ว่าจะพร้อมลงเล่นทันหรือไม่ ฝั่งทีมเยือนลีลจะไม่มีกองหลังตัวเก่งอย่างสตีเวน บอตแมน ที่ได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบ ยังต้องพักถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ส่วนลีโอจาดิมมีอาการบาดเจ็บที่คอยังไม่พร้อมลงสนาม และเบนจามินอังเดรสะสมใบเหลืองครบโควต้าจะถูกแบนในนัดนี้ โดยเรนาโตซานเชสน่าจะได้ลงแทนในตำแหน่งกองกลาง ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเปแอสเชต่อลูกครึ่ง ลีลแชมป์เก่าปีนี้ผลงานไม่ดีไม่แข็งแกร่งเหมือนซีซั่นที่แล้วที่เป็นแชมป์ นัดนี้มาเยือนเปแอสเชที่น่าจะกลับมาเน้นอีกครั้ง หลังจากที่ทำได้แค่บุกไปเสมอมาร์เซยมาแบบไร้สกอร์ โดยเฉพาะเมสซี่ที่ยังยิงประตูในลีกเอิงไม่ได้เลย นัดนี้น่าจะเน้นเป็นพิเศษ ดูแล้วลีลไม่น่าจะต้านไหว โดยสกอร์น่าจะออกมาที่ปารีสชนะลีลสามประตูต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านปารีสครับ